กัลยาณมิตรเจ้อฝูทองหยางครับและกัลยาณมิตรไหมลีเทาได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์จากวัดพระธรรมกายมินเนโซตาเป็นเนื้อนาบุญเพื่อจัดปฏิบัติธรรมและทำบุญขึ้นบ้านใหม่ โดยได้รับความเมตตาจากพระประหลัดสิริชัยฐานวโรเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมินเนโซตา และรักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์เป็นประธานสงฆ์ นำทุกท่านปฏิบัติธรรม ก่อนที่ท่านประธานบุญพิธีจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า อาราธนาพระปริตร คณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นเป็นพิธีถวายพระไตรจีวรและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร โจฟูทองหยางครับและกัลยาณมิตรไหมลีเทาเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานบุญพิธีได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถา นำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี และมอบของขวัญที่ระลึกคือรูปหล่อพระประธานและรูปภาพพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ให้แก่คณะท่านเจ้าภาพเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินชีวิตและสร้างบุญสร้างบารมีสืบไป จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญครับ